สวัสดีค่ะ รีวิวขายาวรวมชายหญิงนะคะ ตัวนี้เป็นกระสอบเบอร์1นะคะ กระสอบเบอร์1ขายาวรวมชายหญิงค่ะ100ตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะคะ สนใจป้ายนี้ก็แคปหน้าจอรูปนี้ได้เลยนะพี่นะ ส่วนใคร อยากดูคลิปรีวิวเต็มของกระสอบรหัสนี้นะคะ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะ งานสวยๆเข้มๆนะคะ สะดุดตาสะดุดใจมากพี่ กระสอบเบอร์1มีเข้ามาไม่บ่อยนะพี่ขา มีเข้ามาไม่บ่อยนะคะ นานๆถึงจะมีเข้ามาเนาะ เพราะว่ามันเป็นงานเบอร์1นะพี่เนาะ เบอร์1เนี่ยได้เรื่องสภาพพี่ สภาพดีสีสด งานสะอาดสวยเสมือนใหม่ นะคะ จะได้เรื่องสภาพได้เรื่องคุณภาพนะพี่นะ สีสดสีเข้มงานสวยนะคะ เสมือนใหม่ขาดเปื้อนเสียตำหนิไม่มีนะพี่นะ พี่ดูได้เลยนะ สวยจริงๆ สดทุกตัวค่ะ มา รวมชายหญิงนะพี่นะ ในกระสอบรวมชายหญิง งานตัวนี้เนี่ย เปิดแล้วขายได้ทุกตัวพี่ ขายได้ทุกตัว เพราะงานมันสวยทุกตัวพี่ ตำหนิเสียไม่มีนะคะ งานมันสวยๆเลย ใครอยากดูคลิปเต็มกดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะพี่นะ สวยจริงพี่ ขายได้ทุกตัวค่ะ สภาพแบบนี้นะคะ กระสอบเบอร์1ไม่ผิดหวังพี่จ๋า ไม่ต้องมานั่งปวดหัวนะคะ ไม่ผิดหวัง งามงาม สวยมากค่ะ สวยมากนะ ชมกันไปเรื่อยๆพี่ แจ่มทุกตัว โอ้ย สวยวะ สวยยันตัวสุดท้ายอ่ะ ความเข้ม ความอลัง สอบถามทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะพี่ขา สวัสดีค่ะ